สวัสดีจ้า กลับมาพ้อกันอีกแล้วเนาะกับไพ่ยิปซีอีสานทาง SD 888 Channel เด้อจ้า มื้อนี้มาเช็คดวงรายสัปดาห์ชาวราศีกันย์กันเด้อจ้า ชาวราศีกันย์คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม กรอบการทำนายสัปดาห์นี้เนาะ 14 ถึง 20 เมษายนเป็นกรอบคร่าวๆเฮากับพิจารณาไว้คร่าวๆก็พอบ่ต้องไปจริงจังแฮงกับเรื่องกรอบเวลา มันอาจจะเกิดเร็วกว่าหรือคลาดเคลื่อนไปอีกไกลเติบ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงเพราะว่าเป็นการเปิดไพ่โดยรวมเด้อพี่น้อง อันนี้เฮาต้องอย่าลืมว่ามันเป็นการเปิดไพ่โดยรวมบ่แม่นดวงชะตาผู้ใดผู้หนึ่ง บางทีพอเฮาฟังไปฟังไปแล้วอินอินอินว่าแม่นเรื่องราวของเจ้าของเฉพาะ มันอาจจะบ่เฉพาะเจาะจง แต่บางคนก็ว่ามันตรง อันนี้มันก็เป็นไปได้คือกัน เพราะว่า อาจจะด้วยหลายสิ่งหลายอย่างเนาะพี่น้องก็เบิ่งถ้าเป็นเรื่องราวเฮาก็หยิบจับไป ไว้เตรียมรับมือเนาะพี่น้อง เบิ่งเป็นแนวทางก็พอเด้อจ้ะเด้ออาจจะบ่ได้ครอบคลุมทุกคนอย่างที่บอกเอามาว่าการงานการเงินก่อนจ้ะสำหรับชาวราศีกันย์กรอบสัปดาห์นี้เนาะ14ถึง20 เมษายน ที่ผ่านมา1เหรียญขึ้นมาเลย1เหรียญราชินีพระจันทร์ ปัจจุบันเนาะ คือ1เหรียญราชินีพระจันทร์น่ะมันมีเรื่องของ เงินทองเข้ามาเกี่ยวข้องนำอยู่แล้วกับชีวิตเฮาที่ผ่านมานะพี่น้องมีเรื่องของเงินทองมีเรื่องทรัพย์สินมีเรื่องของมีค่าหรืออาจจะเป็นลาภลอยหรือบ่ลอยก็ตามแต่อาจจะมีคนหยิบยื่นให้ นะหยิบยื่นให้ทรัพย์สินของมีค่าเงินทองที่นี่มันมี7ดาบขึ้นมานำ7ดาบมีไพ่ปีศาจ The Devil ต้องใส่เข้ามาบางที่ ต้องเบิ่งคักๆเด้อพี่น้องว่าคนที่เขาหยิบยื่นให้สำหรับบางคนอาจจะยังบ่เกิดนะแต่ถ้ายังบ่เกิดก็ต้องระมัดระวังว่าเขาต้องการอีหยังจากเฮาบ่ไพ่ปีศาจกับ7ดาบขึ้นมาบางที่มันมีเงื่อนไขที่แอบซ่อนอยู่ในสิ่งนั้นที่เฮาได้รับมาพี่น้อง มีเงื่อนไขที่แอบซ่อนอยู่คล้ายๆกับว่าคนที่เขาบางที่เขาอาจจะมองว่าเฮาเดือดร้อนหรือเฮาต้องการเงินมันมีไพ่5เหรียญขึ้นมาด้วยตัวเฮาเองเฮาค่อนข้างถึงปัจจุบันนี้ก็ตามแต่เฮาค่อนข้างมีปัญหาเรื่องการเงิน โดยจากค่อนข้างมีปัญหาเรื่องการเงิน ด้วยชะตาชีวิตบางที่ไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาที่ขึ้นมานี่เนาะไพ่กงล้อบางที่มันจะเป็นความรู้สึกคือจังว่าชีวิตเฮามันมีขึ้นมีลงเนาะพี่น้องบางที่มันช่วงบางช่วงก็ดีบางช่วงชีวิตก็ มีแต่ปัญหาหันไปไสก็มีแต่ปัญหาแต่ว่าจะว่าไปแล้วมันก็กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปนี่ล่ะพี่น้องบางที่คนที่เขาให้เฮามาอาจจะเป็นซอยให้ชีวิตเฮามันดีขึ้นก็ได้เพราะรู้สึกว่า สภาพจิตใจก็ย่ำแย่การเงินก็ค่อนข้างย่ำแย่หันไปไสก็มีแต่รายจ่ายพี่น้องมีไพ่เด็กขึ้นมา2ใบเนาะเด็กถือไม้เท้าเด็กถือถ้วยอาจจะเป็นรายจ่ายเกี่ยวกับลูกเกี่ยวกับหลานเกี่ยวกับบริวารหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องให้เฮาจ่ายมองว่าบางที่มันอาจจะ ถ้าบ่แม่นว่าเป็นเรื่องของการพนันเนาะพี่น้องเจ็ดดาบกับไพ่ปีศาจ ราชินีพระจันทร์จั่งซี้ ถ้าบ่เกี่ยวกับเรื่องการพนันก็เรื่อง หวยเรื่องอิหยังก็ตามแต่ที่มันบ่เชิงว่าถูกต้องบ่เชิงว่าเป็นเงินที่มาแบบขาวสะอาดน่ะนะพี่น้อง มันจะมีแบบเทาๆขุ่นๆอยู่นำอยู่สำหรับบางคนถ้าเราเป็นแม่หญิงนี่ต้องระมัดระวังเลย อาจจะมีคนมาเสนอความช่วยเหลือให้เราแต่ว่าเขาต้องหวังบางสิ่งบางอย่างจากเราเด้อจ้ะเด้อเขาหวังบางสิ่งบางอย่างจากเราอยู่แล้ว การที่เราจะยอมรับความช่วยเหลือเราต้องพิจารณาเบิ่งดีๆว่ามีอิหยังผูกมัดกันหรือบ่เบิ่งคักๆแต่ถ้าสมมุติว่าเราจำเป็นต้องรับความช่วยเหลืออีหลีเราก็ ถือว่าเตือนกันว่าดูแลเจ้าของดีๆเนาะดูแลเจ้าของดีๆว่ามันมีนอกมีในอยู่แล้วล่ะ มีไพ่ปีศาจกับไพ่เจ็ดดาบขึ้นมามันเป็นอะไรที่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น บอกใคร ไม่ได้ตัวเราเองเราก็อาจจะบ่กล้าบอกคนอื่น หรือตัวคนที่มาให้เรา เขาก็บ่บอกความจริงกับเราทั้งหมดอันนี้ก็เป็นไปได้คือกันเนาะ ไพ่ The Star ที่ขึ้นมาเนาะ The Star หรือแม้กระทั่งเด็กถือถ้วยเด็กถือไม้เท้าพวกนี้ก็จะเป็นเรื่องของลูกหลานบริวารอย่างที่บอกแล้วก็หรืออาจจะเป็นตัวเราเองที่บางที่ บางสิ่งบางอย่างเรื่องการงานของเราเอง เราอาจจะอยู่ในช่วงเริ่มต้นเด้อจ้ะพี่น้องในช่วงเริ่มต้น การที่เราต้องการให้งานเราพัฒนาไปข้างหน้าหรือประสบความสำเร็จไปข้างหน้าเราต้องมีการเรียนรู้เพิ่มเติมฝึกฝนประสบการณ์เพิ่มเติมเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ต้อง พิจารณากันต่อไปบ่งบอกว่าเรื่องงานเราสัปดาห์นี้ ถามว่าไปได้ดีบ่มองว่าไปได้ดีอยู่เด้อจ้ะเด้อไพ่กงล้อขึ้นมามีแนวโน้มว่าจะไปได้ดี The Star ที่ขึ้นมาต้องใช้คำว่าตัวเราเองเราอาจจะ สบายๆไปหน่อยบ่ค่อยมุ่งมั่นบ่ค่อยกระตือรือร้นปานใดนะพี่น้องบ่ค่อยกระตือรือร้นปานใดอาจจะด้วยความที่ว่า หนึ่งล่ะเฮาเป็นช่วงที่ค่อนข้างอาจจะเมื่อยมาพอสมควรแล้วจากอดีต ตอนนี้เราอาจจะอยากพักหรืออยากให้มันชีวิตมันสบายๆไปเรื่อยๆซะก่อนบ่ได้ไปเร่งรีบหรือไปเร่งร้อนเรื่องของผลความสำเร็จของงานอันนี้ก็เป็นไปได้คือกันเรารู้ว่าเราเพิ่งเริ่มต้น เรารู้ว่าเราเพิ่งเริ่มต้นเราก็บ่ได้ไปเร่งรัดอิหยังมัน หรืออาจจะเป็นกับว่าบางสิ่งบางอย่างเรื่องรายจ่ายเรื่องความรู้สึกส่วนตัวของเราบ่ค่อยดีปานใดเนาะ The Empress ที่ขึ้นมานี่ต้องใช้คำว่า บ่ว่าเกิดอิหยังขึ้นเนาะมองว่าเราจะได้รับความช่วยเหลือเด้อจ้ะความช่วยเหลือจะว่าช่วยเหลือกับช่วยเหลือ เราจะได้รับความช่วยเหลือจาก อาจจะเป็น ญาติผู้ใหญ่ที่เป็นแม่ญิงเด้อจ้ะเด้อขอความซอยเหลือได้เด้อจ้ะที่เป็นแม่ญิงบ่จำเป็นว่า ต้องเป็นผู้ชาย เป็นแม่ญิงเน้นที่เป็นแม่ญิงอาจจะอายุหลายกว่าเฮาหรืออายุเท่ากันอาจจะเป็นเพื่อนเฮา ถ้าคนผู้ชายชาวราศีกันย์ก็อาจจะขอความช่วยเหลือจากแฟนหรืออาจจะเป็นพี่น้องที่เป็นแม่ญิงหรือเป็นญาติผู้ใหญ่เฮาอันนี้ก็เป็นไปได้คือกันเพื่อนร่วมงานหัวหน้าอีหยังก็ตามแต่ขอให้เป็นแม่ญิงมองว่า ขอความช่วยเหลือได้ The Empress พร้อมจะช่วยเหลือทุกคนเท่าที่จะทำได้เนาะพี่น้อง ขึ้นมาลักษณะนี้ก็มองว่าน่าจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีสำหรับชาวราศีกันย์เตือนกันแน่ก็แต่ว่า คนที่เขาให้ความซอยเหลือเฮา หรือ บางสิ่งบางอย่างปัญหาที่เฮาเจอมาหรือสิ่งที่เฮาได้รับมามันเป็นของมีค่าของหยังก็ตามแต่ ระมัดระวังเจ้าของไว้ว่าคนที่เขาให้เขาก็ต้องการอีหยังกลับคืนไปคือกันแต่บ่รู้ว่าเขาจะมาทวงเอาความดีความชอบจากเฮาตอนใดก็เป็นอีกเรื่องนึงเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเตือนกันไว้เนาะพี่น้องเนาะประมาณนี้ล่ะชาวราศีกันย์การงานการเงิน ที่นี่มาว่าความรักคนโสดก่อนเด้อจ้ะ ความรักคนโสดบอกกันคือเก่าว่าเป็นการเปิดไพ่โดยรวมอาจจะบ่ได้ครอบคลุมชาวราศีกันย์ทุกคนเนาะก็เบิ่งเป็นแนวทางก็พอ ใบแรกหนึ่งถ้วยขึ้นมาเลย โอ้ยคนโสดก็สิบ่มีอีหยังหวานชื่นอยู่บ่พี่น้อง หนึ่งถ้วยขึ้นมาก่อนเป็นใบแรกมีอีหยังหวานชื่นบ่ซั่นก็ มีคนมายืน ไมตรีให้เด้อ6ดาบ10ถ้วย ราชินีพระจันทร์5เหรียญ กงล้อแห่งโชคชะตาเอ้า ไพ่คล้ายๆไพ่การงานเนาะที่ขึ้นมาเมื่อกี้ The World ไพ่คนละชุดกับเมื่อกี้ สังฆราชเนาะ The Chariot อัศวินไม้เท้า คนโสดราศีกันย์เนาะ จะว่าไปแล้ว ที่ผ่านมา รู้สึกว่า เอาจังซี่ตอนนี้บางคนอาจจะเพิ่งเดินออกจากความสัมพันธ์มาเด้อจ้ะเพิ่งเดินออกจากความสัมพันธ์เก่ามาแล้วก็อาจจะยังมีอารมณ์ตกค้างอยู่บ้าง อาจจะยังมีอารมณ์แบบอารมณ์ความรู้สึกที่คือจังว่า ผิดหวังเสียใจความเสียใจสำหรับบางคนยังหลงเหลือความรู้สึกกับคนรักเก่าอยู่นำอีกต่างหากเด้อ ยังบ่ชัดเจนปานใดว่าเจ้าของตัดคนรักเก่าได้ละยังหรือจังใดความเคร่งเครียดหรือความคิดมากกังวลหรือบ่มั่นใจในเจ้าของบ่มั่นใจในอารมณ์ความรู้สึกเจ้าของยังมีอยู่ แต่ว่า ก็ด้วยปัจจุบัน มองว่ามีคนเข้ามาเด้อจ้ะเด้อ มีคนยื่นไมตรีเข้ามาเสนอโต อาจจะอยากดามหัวใจให้ แล้วก็อาจจะเป็นใครได้บ้าง อาจจะเป็นเมษสิงห์ธนูเนาะ อาจจะเป็นกรกฎ หรืออาจจะเป็นราศีพฤษภ อาจจะเป็นชาวต่างชาติเด้อ The Chariot นี่ แล้วก็ต้องใส่คำว่าคนคนนี้อาจจะบ่ได้อยู่ใกล้กันกับเฮาเนาะพี่น้อง อาจจะเป็นคนที่ ต้องเดินทางอยู่ตลอด หรืออาจจะเป็นตัวเฮาเองที่ต้องเดินทางด้วยเรื่องงานของเฮานี่แหละอยู่ตลอด มันมีไพ่ของการเดินทาง เข้ามา2ใบเนาะ อาจจะเฮ็ดให้ตัวเฮาเองเฮารู้ว่าเฮาบ่ค่อยมีเวลาให้กับความรักความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นไพ่สังฆราชที่ขึ้นมามองว่าบ่งบอกถึงชาวราศีกันย์เองณตอนนี้ถึงแม้จะมีคนเข้ามาแต่ มีแนวโน้มว่าจะยังบ่ได้สนใจณตอนนี้ พี่น้องยังบ่สนใจณตอนนี้มี10ถ้วยขึ้นมานำ อารมณ์ความรู้สึกตอนนี้มีความสุขดีแล้ว10ถ้วย The World ความสุขกับความเป็นโสด ความสุขกับครอบครัวของเจ้าของครอบครัวญาติพี่น้อง ถือว่ามีความสุขพอประมาณในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ด้วยความที่ว่าบางที่อารมณ์ความรู้สึกยังบ่ชัดเจนเด้อจ้ะว่าจะเอาจั่งใดดี ก็รู้สึกว่าเรื่องราวเก่าๆก็ยังมีความเกี่ยวพันอยู่เพราะฉะนั้นมองว่ายังบ่ได้เริ่มต้นอีหยังอัศวินไม้เท้าที่ขึ้นมายังมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดก็ อาจจะเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่โชคชะตาเด้อกงล้อขึ้นมานี่ไพ่กงล้อขึ้นมานี่คล้ายๆกับว่าบางที่ สำหรับบางคนเนาะอาจจะแล้วแต่โชคชะตาละใจหนึ่งลึกๆอาจจะยัง คิดว่า คนรักเก่าจะกลับเข้ามาอีกบ่น้อประมาณนั้นยังนึกถึงอยู่ยังรู้สึกว่า บางที่สำหรับบางคนความรักครั้งเก่าอาจจะวนกลับมาอีหลีก็เป็นไปได้คือกันแต่ว่าวนกลับมาแล้วจะวนกลับมาในลักษณะที่ว่าเราทุกข์ใจมากขึ้นหรือเราสุขใจมากขึ้นอันนี้ยังบ่มีผู้ใดรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาแล้วก็ตัวชาวราศีกันย์เองมองว่าสัปดาห์นี้ยังบ่ได้โฟกัสเรื่องนี้เด้อจ้ะเด้อมีคนเข้ามาเราก็พอใจระดับหนึ่งแต่ยังไม่พร้อมจะเริ่มต้นอีหลีเพราะว่าตอนนี้โฟกัสเรื่องการงาน ปัญหาเฉพาะหน้าปัญหาเรื่องงานก็หลายเวลาก็บ่ค่อยมี แล้วก็บางคนอาจจะคิดเรื่องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอีหยังที่จะให้พัฒนาเจ้าของให้ มีความมั่นคงเรื่องการงานอีหยังขึ้นกว่าเก่าอันนี้ก็แล้วแต่โครงการแต่ละคนแต่ต้องบอกว่ามีแนวโน้มว่าจะปล่อยไปเรื่อยๆซะก่อนในเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาใหม่ เรื่องเก่าๆก็ยังเคลียร์บ่ได้นะแต่ว่าก็มีความสุขมีความสบายใจผ่อนคลายมากขึ้นกว่าเก่ากับครอบครัวเฮานี่ล่ะคนโสดราศีกันย์ก็จะประมาณนี้ยังบ่มีหยังขยับเด้อจ้ะเด้อเปลี่ยนแต่ก็เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเด้อ มันก็บ่มีหยังแน่นอนคือกัน คนมีแฟน มีคนคบ มีคนคุยเนาะ ไผเฮาไผเขาอาจจะสลับกัน แล้วก็ให้เน้นเบิ่งที่สถานการณ์มากกว่าว่าเป็นตัวบุคคลเนาะ เพราะว่าบุคคลแต่ละคนนี่จะว่าไปแล้วเหตุการณ์จะแตกต่างกันในรายละเอียดยิบย่อยค่อนข้างเยอะ แต่ว่าสถานการณ์ก็มันก็จะมีแนวโน้มที่จะโอเคกว่าว่าเราจะพอได้นำไปใช้ปรับปรุง ชาวราศีกันย์บางคนอาจจะคุยกับชาวราศีมังกรเด้อจ้ะ อีกฝ่ายหนึ่งเนาะ มี The Empress ขึ้นมาด้วย 10 ดาบ ราชินีพระจันทร์ เอาละ แถวบน นอกจากแถวบน ก็มีบางสิ่งบางอย่างกำลังตัดสินใจอยู่เด้อพี่น้องกำลังจะต้องตัดสินใจกำลังจะต้องตัดสินใจว่าจะเฮ็ดจั่งใดดีไพ่ของการที่จะต้องตัดสินใจคือ2ดาบ4ถ้วย ตัดสินใจเรื่องหยังเรื่องความรักความสัมพันธ์นี่ล่ะ The Devil ไพ่ปีศาจขึ้นมานี่บ่งบอกว่าในความสัมพันธ์มันมีบางสิ่งบางอย่างผิดปกติ ผิดปกติจั่งใดผิดปกติในลักษณะที่ว่ามันมีราชินีพระจันทร์ขึ้นมานำเนาะ10ดาบ อาจจะที่ผ่านมาหรือณตอนนี้อาจจะยังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องลักซ่อนเด้อพี่น้องที่บอกว่าลักซ่อนเพราะว่ามี4ถ้วยขึ้นมานำเนาะ4ถ้วยขึ้นมานำฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าอาจจะมีคนเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์แต่ว่าถามว่าเพิ่นคิดอีหยังบ่เพิ่นอาจจะคุยกันแล้วล่ะอาจจะคุยแล้วก็ณตอนนี้รู้สึกว่ายังตัดสินใจบ่ได้ว่าจะเอาจั่งใดดีคิดว่าผ่านการทะเลาะเบาะแว้งกันมาแล้วเรื่องแดงออกมาแล้วพี่น้องเรื่องแดงออกมาแล้วมีหาไม้เท้า10ดาบขึ้นมาแล้วก็ฝ่ายนี่ก็กำลังยุ่งยากใจอยู่ว่าจะเอาจั่งใดดีรู้สึกว่าเจ้าของบ่รู้ว่าจะเฮ็ดจั่งใดและยุ่งยากใจยุ่งยากใจแต่ว่าเลือกที่จะอยู่เฉยๆแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะวางเขาเรียกว่าหยังเหรอทำเป็นบ่สนใจปัญหาน่ะนะเพราะว่าบ่รู้ว่าจะแก้ปัญหาจั่งใดดี The Devil ที่ขึ้นมานี่มองว่าก็เป็นเรื่องของการที่ว่าอาจจะไปแอบคุยกับคนอื่นนั่นล่ะนอกใจแฟนว่าเถาไป10เหรียญ10เหรียญ มองไปในแง่ของอารมณ์ความรู้สึกที่ว่าจะว่าไปแล้วก็ถามว่ามั่นคงในความสัมพันธ์บ่จะว่าไปแล้วก็มั่นคงในความสัมพันธ์อยู่คล้ายๆกับว่าคนแถวบนนี่เนาะคบกันอาจจะเป็นชาวราศีกันย์อย่างที่บอกนี่ล่ะ คบกับคนแถวล่างนี่ก็ถามว่าจริงจังบ่ก็จริงจังก็คาดหวังว่ามันจะไปได้ไกลนั่นล่ะแต่ว่าด้วยความที่ว่าบางทีมันก็หลงอะนะ ไพ่ปีศาจปีศาจมันก็หลอกล่อเนาะพี่น้อง หลงควบคุมอารมณ์บ่อยู่อำนาจเขาเรียกว่าหยังฮะ ฝ่ายมืดน่ะนะ แพ้ทางฝ่ายมืดทำใจแข็งบ่ไหวบางทีก็มีคนเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะมีคนเข้ามาก็หลงไหลไปบาดนี้แล้วก็พอเกิดปัญหาขึ้นมาบ่รู้จะเฮ็ดจั่งใดแล้วถามว่าวุ่นวายใจบ่วุ่นวายใจบ่ได้มีความสุขเห็นนั่งซื่อๆจั่งซี้บ่ได้มีความสุขดอกสมองน่ะวุ่นวายอยู่จักสิเฮ็ดจั่งใดบ่รู้ว่าจะแก้ปัญหาจั่งใดฝ่ายนี้เป็นจั่งใดล่ะบาดนี้ ฝ่ายนี้นี่เจ็บปวดเลย เจ็บปวดแต่ว่าไพ่The Empress กับ High Priestess นี่ต้องบอกว่าเป็นสองอารมณ์ความรู้สึก ถามว่าจะเอาจั่งใดกับความสัมพันธ์จะว่าไปแล้วไพ่ใบนี้นี่คนคนนี้เสียใจก็เสียใจแต่ว่าก็ถ้าถามว่าจะเอาจั่งใดดีบ่รู้คือกัน ยังบ่มั่นใจในความสัมพันธ์ยังบ่มั่นใจในอารมณ์ความรู้สึกเจ้าของปานใดแต่ว่าท่าทีของแถวล่างเด้อท่าทีของแถวล่างก็คือตอนนี้ขอนิ่งไว้ก่อน The Empress ถามว่าฮักบ่อาจจะว่าฮักอยู่ ก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือจะคอยสนับสนุนมีความรักให้อยู่ดอก แต่ว่าตอนนี้ขออยู่ซื่อๆซะก่อน The Empress อยู่ซื่อๆจะยังบ่เฮ็ดหยัง สี่ดาบขออยู่ซื่อๆประเมินเบิ่งซะก่อนความสัมพันธ์ว่ามันจะเป็นไปได้จั่งใดไพ่สังฆราชพยายามทำใจอยู่ ตอนนี้เจ็บปวดมากพี่น้องเจ็บปวดมากกำลังพยายามทำใจพยายามหาวิธีว่าโอ้ยเฮ็ดจั่งใดน้อมันจั่งสิแบบว่าความทุกข์จั่งสิคลายลงแหน่ประมาณนั้นนะพยายามจะมองทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความ มองตามความเป็นจริงหั้นนะบ่ต้องการหลอกเจ้าของถือว่าเป็นวิธีทางของคนแถวล่างที่ถูกต้อง แล้วก็พยายามวางเฉยอยู่ยังไม่มีการตัดสินใจแต่ถามว่า สิ่งที่กำลังพยายามก็คือพยายามจัดการกับความทุกข์ของเจ้าของเนาะ10ดาบกับไพ่สังฆราช ก็เพื่อว่าความทุกข์จะลดลงบ้างเนาะพยายามหาทางอยู่ แต่ว่าจะบ่ ไปแย่งชิงจะบ่ไป ต่อสู้จะบ่ไปต่อว่าบ่อยากไปทะเลาะเบาะแว้งนำ ว่าจั่งซี้เถาะ อยู่สวยๆหล่อๆอยู่จั่งซี้ แล้วแต่เจ้าสิเฮ็ดแถวบนบ่รู้ว่าชาวราศีกันย์เป็นฝ่ายใดเด้อจ้าเด้อลองพิจารณาเบิ่ง ราชินีไม้เท้า สองไม้เท้า คือจั่งว่าสองคนบางทีอาจจะเป็นหมู่กันมาก่อนก็เป็นได้เนาะพี่น้องเนาะ อาจจะเป็นหมู่กันมาก่อน เป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นคนที่เคยดีลงานกันแล้วมาคบกันบ่หรือจั่งใด เพราะว่ามันมีความเป็นเพื่อน มีความที่ว่า ถ้าถามว่าถ้าจะตัดกันนี่ก็ตัดกันยากอยู่เด้อจ้ะเด้อ มันต่อให้ตัดกันก็จะมีความเป็นเพื่อนหลงเหลืออยู่ประมาณนี้ สำหรับบางคนที่บางทีพอทะเลาะเบาะแว้งหรือมีปัญหากันแล้ว จะเลิกกันง่ายๆเลยนี่จะบ่ง่ายปานใด อาจจะเพราะว่าด้วยความที่ว่าบางทีก็เว้าถืกกันมาแต่ใดแต่ไรเนาะ คือคนเป็นหมู่กันนี่ล่ะ พอเป็นหมู่กันแล้วละบาดนี้ มาขยับความสัมพันธ์เป็นแฟน พอไปต่อบ่ไหว พอไปต่อบ่ไหว ความเป็นเพื่อนบางทีมันก็ยังหลงเหลืออยู่ มันก็เลยมีการบางทีว่าอาจจะเป็นการให้โอกาสกันเนาะ ประมาณนี้ แต่ว่าสองไม้เท้าที่ขึ้นมาอาจจะหมายความว่า ถึงจุดที่จะต้องตัดสินใจเด้อ อาจจะบ่แม่นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ต้องตัดสินใจ อาจจะทั้งสองฝ่ายกำลังพยายามจะตัดสินใจว่าจะเอาจั่งใดดีกับความสัมพันธ์ แปดถ้วย อย่างที่บอกอาจจะบ่ได้อยู่ใกล้กันเนาะพี่น้อง อาจจะอยู่ห่างกันนำ มันก็เลยเฮ็ดให้บางทีการเคลียร์ปัญหา หรือ ความสัมพันธ์ที่ควรจะราบรื่น มันก็อาจจะเกิดปัญหา เพราะว่ามันบ่ได้ใกล้กันประมาณนี้ล่ะ อยู่ไกลกันแล้วปัญหาคนเข้ามาแทรกนั่น ตลอด หกเหรียญ The Magician หกเหรียญนี่ความสัมพันธ์จะว่าไปแล้ว ตอนนี้อาจจะต้องกำลังคิดอยู่ว่าจะเอาจั่งใดดีเนาะพี่น้อง เพราะว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ เจ้าของมันจะคุ้มค่าบ่น้อที่จะอดทนรอคอยที่จะคบกันไปต่อไป มันสิเสียแฮงเปล่าหรือบ่ เพราะว่า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนี่ให้ใจเต็มที่ คอยช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่าง ช่วยดูแลเอาใจใส่ให้ความรัก บางคนซอยเรื่องเงินอีกต่างหากเด้อพี่น้อง แต่ว่ารู้สึกว่าเจ้าของได้กลับมาบ่พอ เฮาซอยเหลือ เฮาเสียสละให้ทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่เฮากลับมา ได้กลับมาคือ บ่เท่าเทียมกัน รู้สึกว่ามันได้กลับมาน้อยเกินไปพี่น้อง ซอยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว บางคนอาจจะมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนำ บางคนก็บ่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินล่ะ บางคนก็เป็นเรื่องความรักความเอาใจใส่ที่มีให้นั่นล่ะ มันก็มีการน้อยอกน้อยใจ แล้วก็เริ่มคิดว่า มันคุ้มค่าอยู่บ่ที่สิอดทนต่อไปประมาณนี้ The Magician ขึ้นมานี่ก็มองได้หลายมุมเนาะ ไพ่ใบนี้ความหมายมันเยอะ ต้องใช้คำว่ามีโอกาสว่า จะแก้ไขไปได้ด้วยดีละ มองว่าชาวราศีกันย์อาจจะมีวิธีรับมือกับปัญหานี้ได้ค่อนข้างดี ด้วยความที่ว่าหนึ่งละไหวพริบปฏิภาณเฮาเนาะ หรือแม้กระทั่งว่าลางสังหรณ์หรือ มุมมองบางสิ่งบางอย่าง สิ่งที่เฮานึกขึ้นมาได้ลางสังหรณ์ว่า เฮาควรจะเฮ็ดจั่งใดดีประมาณนั้น ให้เชื่อลางสังหรณ์เจ้าของเด้อ มีไพ่ราชินีพระจันทร์ขึ้นมานำ ราชินีพระจันทร์ The Magician ลางสังหรณ์เฮานี่สิมีความแม่นยำ ถ้าคิดว่าโอเคอยู่ต่อ ถ้าใจหนึ่งบอกขึ้นมาเลยว่าอยู่ต่อก็อยู่เลย ใจหนึ่งบอกว่าถอยก็คือถอย เชื่อลางสังหรณ์ของตัวเอง แล้วก็ให้เชื่อมั่นว่าเจ้าของสามารถจัดการแล้วก็รับมือกับปัญหานี้ได้เด้อจ้ะ เด็กถือไม้เท้า การเปลี่ยนแปลงยังเกิดขึ้นได้เสมอเด้อจ้ะ การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้เสมอ เพราะว่าไพ่เด็กถือไม้เท้าอาจจะหมายถึงความสัมพันธ์เฮาเริ่มต้นบ่โดนปานใดเนาะพี่น้อง มันยังอีกไกลกว่า อีกไกล อีกระยะเวลาอีกดนกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะลงตัว เพราะฉะนั้นอาจจะต้อง เตรียมใจยอมรับนำ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงที่ว่ามันพร้อมจะเปลี่ยนแปลงเสมออาจจะเกิดจากตัวเฮาเองก็ได้ เพราะว่ามองว่าทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงตัดสินใจว่าจะเอาจั่งใดดี เพราะฉะนั้นมันก็ออกซ้ายออกขวาได้หมด ไปทางหน้าหรือถอยหลังกลับก็เป็นไปได้ทั้งหมด ห้าเหรียญหลีกเลี่ยงบ่ได้ว่าสภาพจิตใจเฮากะบ่ดีปานใดละ ชาวราศีกันย์ห้าเหรียญขึ้นมา แต่ว่าก็ต้อง มองว่าคล้ายๆกับว่ามันมีความบ่เท่าเทียมกันนั่นแหละพี่น้อง ค่อนข้างชัดเจนว่าบางทีฐานะอาจจะต่างกันเนาะ แล้วบาดนี้มันก็มีความรู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะรู้สึกว่าเขาบ่คู่ควรกับเฮา หรือตัวเฮาเองเฮาคิดว่าเฮาบ่คู่ควรกับเขา แล้วมันก็อาจจะเฮ็ดให้เป็นปมของผู้ใดผู้หนึ่ง แล้วก็บางทีบางคนอาจจะรู้สึกว่าถ้าบ่แม่นเรื่องนั้นก็จะเป็นเรื่องที่ว่าบางทีเฮาก็บ่ค่อยมั่นใจในเจ้าของปานใด เฮารู้สึกว่าเฮาบ่ได้รับความรักมากเท่าที่ควร รู้สึกว่าเราถูกทิ้ง เราไม่ได้รับความสนใจมากเท่าที่ควรจะได้รับประมาณ เป็นความเศร้าเสียใจนั่นล่ะพี่น้อง คิดหลาย แฮงแมน แฮงแมนนี่ อยู่ในสภาวะนี้ไปอีกเติบหนึ่งพี่น้องชาวราศีกันย์ ขอให้คิดว่าเฮาต้องอดทนเนาะ ในความสัมพันธ์เฮาต้องอดทน เฮาต้องรอคอย หลายสิ่งหลายอย่างตอนนี้ สภาวะตอนนี้ไปคิดหยังยังบ่ได้ ต้องเข้าใจว่าการตัดสินใจของเฮาก็คือสิตัดสินใจยังบ่ได้ ก็ใจเย็นๆ ใจเย็นๆก็ค่อยๆคิดไปว่าเฮาจะเอาจั่งใดดี ทบทวนความรู้สึกของเจ้าของดูว่าตกลงเฮาคิดจั่งใด เพราะว่า ตัวเฮาเองความรู้สึกก็อาจจะยังบ่ได้เด่นชัด ยังบ่ชัด หรืออาจจะเป็นตัวของอีกฝ่ายหนึ่ง เขาก็ยังบ่ชัดเจนในความรู้สึกเขา เพราะฉะนั้นต่างคนก็ต่างต้องเข้าใจเจ้าของซะก่อน รู้ใจเจ้าของซะก่อนว่าจะเอาจั่งใดก่อน ค่อยจะตัดสินใจในความสัมพันธ์ได้ เพราะว่าบางที เวลา คำตอบบางสิ่งบางอย่างมันจะบ่มาไวเนาะ มันต้องได้ใช้เวลา แต่เร็วๆนี้จั่งใดก็ต้องได้พูดได้คุยกันนั่นล่ะพี่น้อง เพราะว่ามันมีเรื่องราวที่มันคาใจกันอยู่ ตอนนี้อาจจะติดต่อหรือพูดคุยกันบ่ค่อยได้ หรือบ่มีเวลามาเจอกัน หรือ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะรู้สึกว่า ยังไม่พร้อมที่จะพูดคุย อาจจะเป็นฝ่ายนี้ก็ได้ อาจจะเป็นฝ่ายนี้แถวบนยังบ่พร้อมที่จะพูดคุยก็อาจจะมีการหลีกเลี่ยงแน่เนาะพี่น้องเฮาพยายามติดต่อพูดคุย ฝ่ายนี้อาจจะ ทำเป็นโน่นนี่นั่นติดต่อบ่ค่อยได้จั่งซั้นจั่งซี้หรือว่าหลีกเลี่ยงที่จะพูดคุยเรื่องนี้เพราะว่าเพิ่นยังบ่ตัดสินใจก็เป็นไปได้คือกัน เพราะฉะนั้นก็มื้อใดมื้อหนึ่งก็ต้องได้พูดได้คุยได้ เคลียร์ปัญหากันเนาะเพราะว่ามันมีเรื่องคาใจอีหลีเด้พี่น้องมีเรื่องคาใจแล้วก็กวนใจอยู่ถ้ามีเรื่องกวนใจอยู่จั่งซี้นี่มันก็ไปต่อก็บ่ได้อึดอัดแต่ว่าแฮงแมนขึ้นมาเร็วๆนี้สัปดาห์นี้อาจจะยังบ่ได้คุยเนาะแต่ว่าจั่งใดก็ต้องได้คุยล่ะมื้อใดมื้อหนึ่ง บ่ค่อยได้มีเวลาให้กันเด้อพี่น้องห้าถ้วยบ่ค่อยได้มีเวลาให้กันแล้วก็บางที เรื่องราวที่เฮาเคยทะเลาะเบาะแว้งความผิดหวังเสียใจที่มันผ่านมาก็มีแนวโน้มว่าจะเก็บมาคิดอยู่เรื่อยๆบ่แม่นเรื่องดีเด้อพี่น้องบ่แม่นเรื่องดีจริงๆแล้วเฮาควรจะมองไปข้างหน้าอันไหนที่มันจบไปแล้วก็คือให้มันจบ เรื่องราวที่เฮาทะเลาะกันแล้วทะเลาะแล้วก็จบซะ สมมุติว่าบางทีเฮาผิดหวังเสียใจแล้วเฮาก็ปล่อยไปเฮาเงยหน้ามองไปในอนาคตแต่ว่าคำว่ามองไปอนาคตนะอนาคต กับไผหรืออนาคตแบบใดก็ขึ้นอยู่ที่โตเฮาใจเฮานั่นล่ะ อนาคตของเฮาที่เฮามองไปข้างหน้าอาจจะบ่ได้เกี่ยวกับคนคนนี้ก็ได้อาจจะเป็นอนาคตของตัวเฮาเองหรือสิ่งดีๆหรือความสุขที่มันรอเฮาอยู่ข้างหน้า เพราะว่าบ่ได้หมายความว่าความสุขของเฮาจะมีเฉพาะเรื่องความรักความสัมพันธ์อย่างเดียวเนาะบางทีเฮาก็มีเฮาอาจจะมีความสุขกับชีวิตที่ มันบ่มีคนคนนี้ก็เป็นไปได้คือกันหรืออาจเป็นความสุขที่ว่า เฮามองไปแล้วว่ามื้อใดมื้อหนึ่งเดี๋ยวเฮาก็คืนดีกันเดี๋ยวได้คุยได้เคลียร์กันมื้อใดทุกอย่างก็คือสิชัดเจนเขาก็คือสิฮักเฮาอยู่ดอกเฮาก็ฮักเขาอิหยังประมาณนี้ก็คือให้มองในทางที่ดีมองไปข้างหน้าบ่ต้องไปจมอยู่กับเรื่องที่มันผ่านมาแล้ว8ไม้เท้ามองว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปได้ในทางที่ดีเร็วๆนี่ล่ะพี่น้องก็ มองในแง่ดีไว้เนาะ ปกติแล้วไพ่8ไม้เท้าเป็นไพ่ที่มีความหมายในแง่มุมที่ค่อนข้างดีแล้วก็ให้ความรู้สึกที่เป็นบวกเนาะพี่น้อง ก็ยังคิดหลายคือเก่าเนาะ เอาละ ค่อนข้างชัดเจนว่าตัวเฮาเองเฮาคิดไปในทางที่ร้ายๆพี่น้องไพ่ The Moon ขึ้นมาสภาพจิตใจเฮาบ่ค่อยดีปานใดจะว่าไปแล้วบางทีไพ่ The Moon ที่เฮาคิดหลายๆนี่บางทีมันเป็นสาเหตุจากตัวเฮาเองเด้ ตัวเฮาเองที่เฮาไปย้ำคิดย้ำคิดย้ำทำย้ำพูดย้ำที่จะคิดในเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ว่าคิดกลับไปกลับมาบ่มีคำตอบก็ไปคิด บางทีนี่ฮู้อยู่ว่ามันยังบ่มีคำตอบตอนนี้เฮายังบ่ทันได้คุยกับเขาเฮาก็คิดอยู่แต่จั่งซั้นล่ะคิดแต่ว่าโอ้ถ้าเฮาเว้าไปเขาต้องว่าจั่งซั้นเว้าไปมันต้องเป็นจั่งซี้ประมาณนี้บ่เอาเนาะพี่น้องเนาะปล่อยไปเรื่อยๆอัศวินเหรียญนี่ หลายสิ่งหลายอย่างมันจะบ่เร็วตามใจเฮาดอกทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปความสัมพันธ์มันก็นิ่งๆจั่งซี้ล่ะแต่ถามว่ามันจะขยับไปข้างหน้าบ่มันก็จะไปอยู่แต่ว่ามันหั้งช้าคำตอบที่เฮาจะได้รับมันอาจจะช้าแหน่จักหน่อย อัศวินเหรียญคนคนนี้ต้องมั่นใจอีหลี เขาจงจะเว้า เขาจงจะแสดงออก เขาจงจะชัดเจน เขาต้องมั่นใจซะก่อน แล้วก็จะว่าไปแล้วถ้าจะหมายถึงตัวเฮาเอง ก็อยากจะแนะนำว่าให้เฮาไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินเนาะสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะเฮาต่อ แล้วก็เรื่องความรักความสัมพันธ์เฮาก็รอให้มันเป็นไปตามที่มันจะเป็นไปนั่นล่ะ ตอนนี้มันยังบ่มีคำตอบมันอยู่ในช่วงที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันหยุดชะงักเฮาก็รอไปตามนี้ล่ะใช้ชีวิตของเฮาไปเนาะ แล้วก็มองไปอนาคต ซึ่งอนาคตที่มันจะเป็นจั่งใดก็อีกเรื่องหนึ่งล่ะ เพียงแต่ว่าตอนนี้เราต้องพยายามปล่อยวางปัญหา อย่าไปคิดอีหยังหลายเนาะพี่น้อง เอาละเป็นกำลังใจให้ชาวราศีกันย์ผ่านพ้นสัปดาห์นี้ไปได้ด้วยดีเด้อจ้ะเด้อบ่มีอีหยังที่เฮารับมือบ่ได้ดอก เป็นกำลังใจให้สัปดาห์หน้าค่อยมา เช็คดวงกันอีกรอบนึงเด้อพี่น้องมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วจ้า สวัสดีจ้า